ในการตั้งค่ากล้องตรวจจับความเร็วนะคะ ให้เข้ามาที่เมนูนะคะ เลื่อนลูกศรลง นะคะ จะมีคำว่าโหมดกล้องตรวจจับความเร็วนะคะ กดเครื่องหมายติ๊กถูก ตรงนี้จะมีเรื่องของการตรวจจับทั้งหมดเกี่ยวกับการตั้งค่านะคะ ก็ถ้าใครชอบ ให้แจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้จะมีให้เราเลือก แนะนำเลือกเป็นแบบบีฟนะคะ ก็จะเป็นการแบบฟังเสียงเตือนติ้งติ้งติ้งอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะฟังง่ายกว่านะคะ ให้กดเป็นบีฟนะคะ แล้วก็ในโหมดของการแจ้งกล้องตรวจจับความเร็วค่ะ ด้านในเนี่ยถ้าเราต้องการให้เขาใช้โหมดตรงนี้ตามปกติให้เลือกเป็นคำว่าเปิดนะคะ เรากดเครื่องหมายติ๊กถูก ระยะทางนะคะ ก็ให้แจ้งเราตั้งแต่ระดับสั้นปานกลางไกลตรงนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็สำหรับ default จากโรงงานแนะนำเป็นปานกลางละค่ะ นะคะ การแจ้งกล้องตรวจจับความเร็วนะคะ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าต้องการให้ขึ้นเตือนด้วยก็เลือกเป็นคำว่าเปิดได้เลยนะคะ ในโหมดอันนี้นะคะ ก็ถ้าเราตั้งค่าทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดย้อนกลับ ตั้งค่าแค่เพียงครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะสามารถใช้งานได้เลยค่ะ